สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Bike Photography ครับผม วันนี้ผมมีทริปตอนเย็นนะครับผม ทริปที่ จะไป เขื่อนหัวนานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมชอบไปมากตรงนี้คือจะเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ มี บานประตูเปิดน้ำเนี่ยทั้งหมดประมาณสิบกว่าบานเลยนะ เพราะว่าเขื่อนใหญ่มากนะครับ รองรับแม่น้ำมูลนั่นเองนะครับ แม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับผม ที่ปล่อยต่อไปสู่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับผม ความเร็วที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นความเร็วที่ เอ่อ ที่เร็วพอสมควรนะครับผม ถ้าล้มนี่ก็ไม่อยากคิดสภาพเลย หลายๆท่านที่ล้มความเร็วประมาณนี้ก็น่าจะรู้ดี <laughs> เป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ดีตรงที่ว่ามีลมลมช่วยส่งนิดนึงนะครับ ลมพัดไป ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ที่ผมมุ่งหน้าไปนี่คือทิศทิศตะวันออกนะครับผมก็มีลมช่วยนิดนึงก็เลยทำให้ทำความเร็วค่อนข้างที่จะไหลลื่นแล้วก็เบาขานะครับผมช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ถึงบ้านโนนผึ้งนะครับ บ้านโนนผึ้ง จุดที่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาบนถนนหมายเลขสองสองหกเนี่ยก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับ ที่วัดบ้านโนนผึ้งนะครับผมสามารถที่จะเข้าไป กราบไหว้สักการะได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดสังเกตนะครับผม ตรงนี้มาถึงสักประมาณออกจาก ต้นทางมาประมาณสัก ห้าหก กิโลเมตรนะครับ นี่มุ่งหน้าไปเขื่อนหัวนานะครับผม เขื่อนหัวนานี่ก็ตั้งอยู่ ในเขตของเอ่อ ในเขตของตำบลห้วยขยุงนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ใช้ ใบจานจานหน้าห้าสิบนะครับผมถ้าความเร็วนี้ก็ ความเร็วนี้ผมใช้จานหน้าห้าสิบนะแล้วก็ เฟืองหลังนี่จะอยู่ประมาณสักสิบเก้านะครับสิบเก้านะสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนะครับจะสลับกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตดูผมจะไม่ไม่ได้จับฮูดนะสังเกตดูผมไม่ได้จับฮูดแล้วจับแฮนด์ล่างนะครับแล้วก็ก้มตัวลงลู่ลมนิดนึงนะครับ โอ้ไปดีมากนะครับก็ไม่ถือว่าเหนื่อยมากนะครับในจังหวะที่ลมช่วยแล้วก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าความเร็วประมาณนี้ผมก็ใช้ใช้จานหลังสเตอร์หลังประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะครับจานหน้าห้าสิบนะครับ ถ้าความเร็วที่ต่ำกว่าประมาณสักสามสิบเนี่ยผมจะใช้ จานหน้าประมาณ จานหน้าเล็กนะสามสิบสี่นะครับแล้วก็เล่นเฟืองหลังเอานะครับประมาณเฟืองหลังก็ประมาณ อ่าสิบสองนะครับ สิบเอ็ดนี้จะไม่ลงนะเพราะว่ามันจะโซ่มันจะเบี่ยงมากแล้วก็อันตรายกับเฟืองเราด้วยนะครับ เราเป็นเกียร์ต้องห้ามนั่นเองอ่าลงลอดอุโมงค์นิดนึงนะครับผมฟิวนะครับผม จุดนี้ก็ต้องฟังให้ดีต้องดูข้างหลังว่ามีรถตามมาหรือไม่นะครับ อ่า โอ้เบาสบายมากนะครับเข้าไปในอุโมงค์นี่เสียงโม่นี่ฟรีดังจี๊ดเลยนะครับผมโอ้โหมาถึงตรงนี้ต้องเบรกให้ทันนะตรงนี้เป็นวงแหวนนะครับวงแหวนเลี้ยวขวาไปนะครับแฟบ โอ้โหเบรกลากล้อเลย <laughs> จะเอียงเข้าเหมือนโมโต จี พี คงคงไม่ไหวนะครับ ว่าจักรยานนั้นอานสูงเหลือเกิน นะครับผมมุ่งหน้าต่อไปครับมุ่งหน้าเข้าไปที่ตำบลห้วยขยุงนะครับผม ระหว่างนี้สองข้างทางก็เต็มไปด้วย บรรยากาศของสีเขียวนะครับผมทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นทุ่งนานะสีเขียวอร่ามแล้วก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจมาก กับฝูงนกเอ่อนกอะไรอะสีขาวๆอะนกนกกระยางใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะ นกไส้เดือนนะ เยอะมากนะครับเยอะมากช่วงเย็นๆนี่เขาจะลงมากินพวก ตั๊กแตนพวกอะไรอะกินไส้เดือนกิน พวกปลาพวกอะไรนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเพียงแต่ว่ามันไม่มีแสงแดดแค่นั้นเองผมก็เลยไม่จอดถ่ายรูปนะถ้ามีแสงแดด โปรยๆมานี่โอ้บรรยากาศดีมากผมก็จอดถ่ายรูปนะครับ จอดเก็บภาพสักนิดนึง ไปเรื่อยนะครับความเร็วก็อยู่ที่สามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไมล์ที่ผมที่ผมติดเนี่ยก็ วัดกับ จี พี เอส นะ จี พี เอส ที่เราใช้เนี่ยทั่วไปนี่แหละ นะครับรวมทั้ง จี พี เอส มือถือด้วยก็ตรงนะครับเป็น วงล้อที่ตั้งค่าตรงกับ จี พี เอส มากๆนะครับ อันนี้ก็ ใช้จานหน้า ห้าสิบนะครับสเตอร์หลังก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยี่สิบเอ็ดเฟืองนะครับ ก็อีกประมาณสัก สองกิโล ไม่น่าจะถึงนะ ประมาณกิโล กิโลครึ่งนะครับ ผมก็จะเข้าตำบลห้วยขยุงแล้ว ผ่านห้วยขยุงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าที่เขื่อนแล้วนะครับผม เพราะว่าช่วงจังหวะนั้นอาจจะเห็นวิดีโอบ่อยเหลือเกิน อุโมงค์ป่าไผ่นะครับ ลัดเลาะลงในหมู่บ้านนะครับผมจะมุ่งหน้าเข้าเขื่อนแล้วนะครับ อีกประมาณ สองกิโลเมตรเนี่ย ผมก็จะถึงเขื่อนนะครับ ขออัดสักหน่อยลงเนินพอดี เนินเย็นสบาย อุ้ยตรงนี้เย็นมากๆนะ ต้นไม้มันเยอะนะครับ สีเขียว โอ้โห เย็นสบายมากตรงนี้ เข้าโค้ง MotoGP สักหน่อย เอียงๆสักหน่อย นี่ โอ้โห ปาดโค้ง ปาดโค้ง จะปาดโค้งต้องดูดีๆนะ ด้านหลังมีรถยนต์รถอะไรหรือไม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะ อืม ก็พยายามชิด ชิดขอบทางไว้ทางด้านซ้ายนะครับ เราเป็นจักรยานนะครับ ไฟด้านหลังก็ จำเป็นต้องก็ก็ต้องเปิดนะครับ เพื่อให้แสงสว่างให้จุดสังเกตได้ง่ายนะ ไฟกระพริบกระพริบด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่หน้าเขื่อนเรียบร้อยนะครับผม ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายมานั่งคุยกันอะไรเยอะแยะนะครับ เป็นมานั่งกินบรรยากาศนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือที่เห็นยืนอยู่เนี่ย ก็คือเขามานะเนี่ยวัยรุ่น เขามาเดินเล่นเดินอะไรนะ ดูน้ำดูอะไรนะครับ มารับบรรยากาศทางด้านซ้ายมือก็มีขายของแล้วก็ตกปลานะครับ ตกปลา ตรงนี้จะเป็นท่าเรือด้วยนะครับ ท่าเรือที่ชาวบ้านใช้หาปลานะครับผม ผมมาที่สวนหย่อมนะครับ ตรงนี้เขาทำถนนใหม่ ผมเลยมาลอง ปกติก็ไม่มีนะ ไม่เคยเห็นนะ แต่คิดว่าน่าจะทำเสร็จประมาณสักสักเดือนแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้มาประมาณประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้ เทโค้งสนุกมากนะครับ สนุกมากๆนะครับผม โอ้โห ปาดโค้งลมเย็นสบายนะครับ โอ้ เบรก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 ตรงนั้นโค้งหักศอก เอียงเอียงเอียงนิดนึง เอาเอาจะหลงทาง เอา กลับขึ้นไป เดี๋ยวจะไปดูคนตกปลานะครับผม ทางด้านหน้าเขื่อนนะ ริมประตูนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศของคนพายเรือหาปลา ทอดแหนะครับผม โอ้ เส้นทางนี้สนุกมากนะครับ ตรงนี้ก็ขายของด้วยนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะ ตรงนู้นนะครับผม โอเค โอ้ เกือบล้มเกือบล้ม ทรายนะครับ ถนนลื่นด้วยนะ ปลดคลีตนะครับ ถ้าจะลงถนนหรือว่าทางขรุขระแบบนี้แนะนำให้ปลดคลีตเลยนะ ปลดคลีตแล้วก็ปั่นธรรมดาแล้วนี่แหละนะครับ แล้วก็บรรยากาศของคนหาปลาที่นั่งเรืออยู่ทางนู้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม